ครับก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม FIFA Online สาม นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวแผนเช่นเคยนะฮะ ก็สำหรับแผนในวันนี้นะฮะ เป็นแผนหลัง ห้า เช่นเดิม แต่ว่าจะเปลี่ยนรูปแบบกองกลางเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่แผนเดิมหรอก มันเป็นแผนใหม่แหละ คล้ายๆฟอร์มของ สี่ สี่ หนึ่ง สอง สาม นะ แต่ว่าเอาเรามาดูดีกว่า เดี๋ยวงงกันอยู่ดีนะฮะ ก็แผนนี้จะเหมาะกับคอบุกกับคอรับมากเลยนะ คอบุกคอรับคือมันก็รับดีอ่ะ มันมีหลังห้าตัวมันรับดีมาก มันแน่นนะฮะ ส่วนคอบุกก็อย่างที่ว่านะมีหน้าสองตัวมีกลางทั้งสามตัวนี่คือแบบ อืม ถูกใจคอบุกกับคอรับมากนะครับ คือรับแน่นๆ ส่วนหายอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค เรามาดูลูกศรรับกันก่อนดีกว่านะครับ บุกกับรับนะฮะ ไม่ใช่ลุกกับรับ ว่าช่วงนี้นี่ผมชอบพูดผิดบ่อยมากกับคำว่าบุกกับรับนะฮะ จริงๆน่าจะบอกว่าลุกกับรับนะ มันจะได้แบบคล้องจองกันหน่อย อักษรพยัญชนะตัวหน้านะฮะ ก็รับก็เป็นประมาณนี้นะครับ จริงๆถ้าเกิดว่าใช้นักเตะที่มีสามารถลงได้อะผมแนะนำนะ แต่ว่าเมสซี่มันลงไม่ได้นะ มันลงไม่ได้นะครับ ส่วนโซเรสลงได้แค่นี้แหละนะฮะ คือถ้าเกิดว่าตัวไหนลงได้ผมจะลงหมดเลย โรนัลโดก็ลงไม่ได้ ให้ลงสองนะคะ กองกลางนี่ลงสองไม่ต้องลงสุดครับ ส่วนแลมพาร์ดนี่ถ้าเกิดว่าลงสุดได้ก็ลงได้ ก็ลงไปเลยนะครับ โอเค ส่วนบุกก็เป็นประมาณนี้นะครับ ผมเอาแบ็กบุกนะ บุกขึ้นสอง สอง ก็พวกนี้บุกกลางอีกสองนะฮะ กองหน้าบุกเต็มเต็มสูบครับผม โอเค มาดูทีละตำแหน่งดีกว่านะ นะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละตำแหน่งไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับตำแหน่งมาริโอไนเออร์นะฮะ ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของเราในแผนนี้นะฮะ ผมจะแนะนำเป็นนักเตะที่มีความสูง ผมแนะนำเลยอะเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ศูนย์หก นะฮะ เล่นดีมากนะครับ ตัวนี้คือแบบมันหนึบนะ มัน มันผมยิงเข้ายากมากเลยนะ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์น่ะ คือเป็นนักเตะที่หนึบมากครับผม เทียบเท่ากับตำนานได้เลยแหละ ผมแนะนำเลยนะฮะ เอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาร์ ศูนย์หก นะฮะ อยู่ ศูนย์หก อยู่นะ บวกสักห้านี่ก็กำลังดีเลย <laughs> เอาบวกหนึ่งก็ได้ ราคามันแพงนะ เก้าสิบกว่า เอ็ม เลยนะครับ ถ้าอยากให้ดีก็ซื้อตำนานมาเลย ยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะฮะ ก็แนะนำเลยนะครับ รู้สึกว่ามันอัพตอนแรกๆนี่ผมเล่น patch ประมาณที่แล้วประมาณเดือนที่แล้วนี่ผมชอบนอยเออร์มาก คือมันหนึบจริงๆอ่ะ แต่อัลฟาเดซาไม่โอ แต่พอ อัปเดตมา สองสาม ที่หลังๆเนี่ยคือ ผมรู้สึกว่านอยเออร์ไม่หนึบแล้ว มันกลายเป็นพันเดอร์ซาหนึบมากเลยทีเนี้ยคือเหมือนเหมือนมันสลับกันอะตอนแรกพันเดอร์ซาโอ้โหโดนยิงไม่เข้าเลยไปมา นอยเออร์หนึบหนึบกว่าหลังมาพันเดอร์ซาไอ้หลังมานอยเออร์ยิงไม่เข้ายิงเข้า โดนยิงเข้าเยอะพันเดอร์ซาก็ดันหนึบเออมันแปลกๆนะคือแบบ เออนะเกม หรือว่าแล้วแต่อารมณ์ผีเข้าผีออกมั้งผมว่าแต่ผมแนะนำเป็นเอ็นฟันเดอร์ซานะฮะ บวกหนึ่งก็ได้นะครับ ส่วนแบ็คขวาผมแนะนำเป็น โคเซ่บูซินวานะตัวใหญ่ๆเลยนะคือแบบเวลาเราโดนโยนหมุโดนโยนเข้ามาอย่างเงี้ย นะแสดงว่าโดนหม่งตลอดเลย นะฮะก็แนะนำเป็นนักเตะที่มีความสูงหน่อย นะครับ ก็อย่างเช่นโคเซ่บูซินวาซิโกรามอสแล้วกันนะครับแบ็คซ้ายนะฮะเป็นดาวิดอาราบาหรือว่าปาบอมาดินี่ก็ได้นะฮะหรือว่าคอสโลก็ได้นะครับของนักเตะที่มีความสูงนะฮะ ส่วนเซนเตอร์นะ ไว้นำเป็นซูโบติชครับผมจอห์นเทอร์รี่เนี่ยใช่ซูโบติชจอห์นเทอร์รี่ปีเก้ นะฮะดาวิดลุยส์นะฮะ แล้วก็โซแคมเบลนะครับ เอามาบวกตามความต้องการเลยผมใช้บวกหนึ่งก็ได้นะฮะถ้าจะลองใช้ดูใช้บวกหนึ่งก็ได้ผมใช้บวกหนึ่งแล้วผมขึ้นดาวทอง A ได้นะฮะ ก็ไม่ได้บวกอะไรเลยนะฮะ สำหรับตั้งแต่พวกนั้น ก็ต่อไปเป็นตำแหน่งของแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับ ตำแหน่งของแฟรงค์แลมพาร์ดนี่เป็นตำแหน่ง ซี เอ็ม นะถ้าเกิดว่าผมแนะนำเป็น นักเตะที่มีส่วนสูงนะอย่างเช่นพาทริกเวียร่ายายาตัวเล่พอพ็อกบาอะไรพวกนี้นะครับ ยายาตัวเล่เป็น แอล พี นะเอาปีที่ดีที่สุดอะหรือว่าสตีเวนเจอราร์ดก็ไม่เล่นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตำแหน่งนี้เป็นโทนี่โค้ดก็ได้นะ ฮะ ได้เหมือนกันไอ้ไก่ฮะพ็อกบาก็เป็น อี ซี นะฮะหรือไอ้ไก่ก็ได้ถ้าเกิดว่ากำลังเงินคุณถึงนะครับ โอเคต่อไปผมแนะนำเป็น อาร์ เอ เอ็ม นะ อาร์ เอ เอ็ม ทำไมผมเล่น อาร์ เอ เอ็ม คือ รู้สึกว่าอยากให้นักเตะมันมาอยู่ตรงกลางบ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาไปปีกเยอะจนเกินไปอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราต่อบอลยากขึ้นครับผมก็ต้องถอยเจอราร์ดเข้ามานะแล้วก็เมสซี่ปีกเหมือนเดิมให้บุกส่วนใหญ่จะบุกทางเจอราร์ดนะ นะครับโอเค ก็ตำแหน่งนี้เจอราร์ดเนี่ยผมแนะนำเป็นนักเตะที่เล่น อาร์ เอ็ม ได้ก็คือพวกเล่น ซี เอ เอ็ม อ่ะอย่างเช่นโรนัลดินโญ่ ริคาร์โดกากาอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็ตำแหน่ง แอล เอ็ม เลโอเนลเมสซี่ก็ได้นะผมกาเรตเบลก็ได้เหมือนกันกาเรตเบล สิบ ยู นะ แล้วก็นักเตะที่ถนัดซ้ายแล้วก็สามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้อะ นะฮะลองลองหาดูแล้วกันนะฮะแต่ผมแนะนำเป็นเมสซี่กับ เมื่อกี้นะที่ผมแนะนำไปนะก็คือกาเรตเบล สิบ ยู นะครับ โอเค หรือว่าจะเป็นนักเตะอย่างเช่นพวก เดอะบอยก็ได้นะเควินเดอะบอย นะหรือจะเอากุนเกโรมาเล่นตำแหน่งนี้ก็ได้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นตำนานนะผมแนะนำเป็นปาโบฟูเต้นะฮะจะเล่นดีหรือฟิโก้ก็ได้นะครับแต่ว่ามันถนัดขวาไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะฮะ โอเค มาดูคู่ striker เราดีกว่าไม่ใช่ striker นี่หว่า โซเลนเป็นตำแหน่ง ซี เอฟ เนาะ เซนเตอร์มิดฟิลด์ครับผมเซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดโอเค สำหรับหลุยส์ซัวเรสนะฮะตำแหน่งนี้ผมแนะนำเป็นหลุยส์ซัวเรสนี่แหละเล่นดีมากเลยนะหลุยส์ซัวเรสกับจับคู่กับโรนัลโดสิบสี่ทีนะสิบสี่ World Cup แม่งไม่โอเท่าไหร่แต่โรนัลโดสิบสี่ทีโอเคกว่านะสำหรับผมนะครับ ก็ลองใช้ดูนะฮะโรนัลโดสิบสี่ทีบวกสัก สองหรือสามกำลังดีหรือว่าบวกหนึ่งก็ได้ถ้าเกิดว่ากำลังเงินคุณไม่มีมากเท่าไหร่ นะแต่ตำแหน่งนี้ผมแนะนำเป็นลุยส์ซัวเรสครับผมถ้าเกิดว่าไม่อยากได้ลุยส์ซัวเรสแต่อยากได้เป็นนักเตะสไตล์แบบเปิดมงก็แนะนำเป็นสเตวานเคียสลิงครับผมหรือว่าลีดองกุ๊กอะไรพวกนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นนักเตะสไตล์แบบครองบอลอยู่กับบอลก็เป็นแนะนำเป็นซัวเรสนะฮะหรือว่าคุณไม่สนใจเรื่องความสูงคุณก็ จัดเลยฮะเมสซี่ครับผมเล่นดีมากนะฮะก็ลองดูนะครับสำหรับตำแหน่งโรนัลโดนี่ผมแนะนำเป็นเตะสไตล์ที่มีความสูงหน่อยนะแล้วก็มีความเร็วนะผมหม่งบอลได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัว ต้องต้องแข็งแกร่งตำแหน่งที่ต้องแข็งแกร่งครับผมอย่างซอมเวเอโต้ซอมเวเอโต้ปีเอ่อ ปี เอ็ก ไอ นะฮะลองใช้เพราะว่ามันแข็งอยู่นะมันแต่มันบอกว่าไม่ค่อยแข็งหรอกแต่ว่าผมไปลองไปเบียด ลองใช้ดูอะ ลองใช้ดูแล้วผมไปเบียดกองหลังมันชนะนะฮะดูมีความเร็วมากอะผมว่า ก็ลองใช้ดูนะฮะสำหรับซอมเวเอโต้ครับผม ก็สำหรับวิธีการในการเล่นแผนนี้นะอันนี้เป็น ส่วนวิธีการเล่นก็จะลองอธิบายดูเผื่อว่ามันจะดีขึ้นนะก็ลองดูนะครับโอเค สำหรับวิธีการเล่นนะฮะ คือเวลาผมได้บอลแล้วผมจะ บุกทางเมสซี่กับเจอราร์ดนะฮะส่วนใหญ่ผมจะบุกทางเมสส่วนใหญ่นะผมจะบุกทางเจอราร์ดมากกว่าเพราะว่าเจอราร์ดจะลงมาต่ำนะฮะบุกให้เจอราร์ดปุ๊บถ้าเจอราร์ดไปฝั่งนี้ไม่ได้ผมก็จะกลับคืนให้เมสซี่ครับผมแล้วก็ต่อบอลกันไปก่อนแล้วครองบอลให้กองหลังเขาหลุดอ่ะเข้าแล้วรอหลอกเขาหลุดอ่ะเราจะส่งให้โซเลสโซเลสจะส่งให้โรนลโดโรนลโดยิงนะฮะหรือบางทีก็โซเลสเลี้ยงไปยิงเองเลยนะฮะ หรือไม่เวลาถ้าเกิดว่า ไอ้พวกนี้มันลงมาต่ำเกินไปผมโยนบอลให้สองคนนี้ ทำชิ่งกันเองนะฮะแล้วก็ตามนั้นเข้าไปเลย นะครับหรือว่าบางทีผมก็โยนให้เมสซี่เมสซี่เลี้ยงบอลไปริมเส้นแล้วเปิดเข้ามาตรงกลางแต่ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้มงหรอกเพราะว่าตัวเตะเพราะนักเตะพวกผมมันตัวเล็กนะฮะ มันตัวเล็กไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่หรอกแต่ว่าประมาณร้อยแปดสิบแปดเอ็ดนะคือเป็นห้าพวกเนี้ยมันตัวเล็กนะ คือมันต้องเป็นนักเตะที่แบบมีส่วนสูงอย่างเช่นลูก้าโทนี่อะไรพวกนี้สเตฟานเคียสลิงอะไรพวกนี้จะดีกว่านะถ้าเกิดว่าจะเล่นสไตล์แบบเปิดมุงนะฮะ ก็สำหรับวิธีเล่นก็ไปประมาณนั้นแหละฮะ ก็ไม่ได้ยากอะไรก็เล่นไปตามเกมมาแหละครับ ไม่ได้มีอะไรหรอกนะฮะก็ สำหรับการเล่นก็ควรจะเล่นแบบใจเย็นๆนะรอแบบมันมีช่องจริงๆค่อยเลี้ยงไปอ่ะหรือว่า ถ้าเกิดว่าช่องมันตันจริงๆคุณอย่าไปเสี่ยงอย่าไปเสี่ยงจ่ายนะผมเพราะว่ามันไม่คุ้มมันไม่คุ้มค่าเพราะว่าโดนตัดบอลมันก็สวนเข้าประตูได้เพราะว่าแบ็คเรามันก็ชอบเติมด้วยเพราะว่าผมปรับมันเติมนะครับ โอเคหวังว่ามันจะตอบโจทย์หลายๆคนนะสำหรับแผนนี้นะครับมันเล่นดีอยู่นะแผนเนี้ย ฮะ ผมก็ชนะไปหลายเกมอยู่พอสมควรนะครับโหเน็ต อะไรหรือเปล่าเนี่ย ค้างอย่างนี้ขออนุญาตนะฮะ โอเคสำหรับแท็กติกก็เป็นประมาณนี้นะครับ ก็ความเร็วเกมที่ เจ็ดสิบห้า ผมส่งบอลที่ สามสิบสอง นะครับยืนตำแหน่งตามแผนนะผมส่งบอลเป็น เก้าสิบ แบบเสี่ยงนะฮะตบบอล สามสิบ ระยะใกล้เข้าทำ ยี่สิบเอ็ด เป็นรอบข้อครับผมยืนตำแหน่งตามแผนนะฮะ สำหรับเกมรุกนะฮะ ส่วนเกมรับการกดดัน หกสิบแปด เป็นแบบ pressing ครับ pressing นะ ดุดัน เจ็ดสิบสอง เป็นแบบกดดันครับผม การไล่บอล เก้าสิบห้า เป็นทิ้งระยะห่างนะฮะส่วนแนวป้องกันก็เป็นอิสระ แล้วก็ในแนวหัวทีมเป็นแบบป้องกันสุดตัวนะครับ ก็สำหรับแผนนี้นะฮะหลายๆคนคงจะชอบไปละคือมันเป็นสไตล์แบบ แผนมาตรฐานนะ สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะฮะแต่ว่า สี่หนึ่งหนึ่งสี่ ที่เราใช้ในครั้งนี้นี่เป็น สี่หนึ่งหนึ่งสี่ แบบสไตล์บอลลงแล้วก็กระจุกกันอยู่ตรงกลางมากนะฮะซึ่ง มันก็ฟอร์มคล้ายๆกันอ่ะ ก็คิดว่าเล่นรุกมันก็ดีอ่ะมันต่อบอลมันก็ได้และแถมรับก็ ยอดเยี่ยมด้วย นะเพราะฉะนั้นก็น่าจะตอบโจทย์หลายๆคนอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครมีแผนอะไรก็ ลอง inbox เข้ามาใน Facebook ได้นะครับว่าเออเดี๋ยวผมผมรับอยู่แล้วแหละนะครับก็ต้องรอเวลาเฉยนะถ้าเกิดว่าผมว่างเมื่อไหร่ผมจะทำให้และช่วงนี้นะฮะก็ไม่มีใครมาขอแล้วด้วยนี่ก็เป็นคนสุดท้ายนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ในตอนนี้นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คิดว่าน่าจะคนสุดท้ายแหละฮะถ้าเกิดว่าใครมีก็ inbox มา inbox มาก่อนเลยนะจะได้เตรียมตัวทำไว้ก่อน นะครับ ก็ หวังว่าทุกคนคงจะประสบผลสำเร็จกับแผนนี้นะฮะ ก็ ถ้าเกิดว่ามีการ์ดนักเตะหรือ ตัวเตะ อยากให้ผมรีวิวนะฮะหรือว่า นักเตะที่ตีบวกอ่ะ ก็ inbox มาได้เช่นเดียวกัน นะฮะ อย่างหนึ่ง คือ เวลาเล่นเกมรุกอ่ะผมแนะนำนะค่อยๆเล่นช้าๆไม่ต้องรีบนะฮะส่วนเกมรับก็ดักบอลดีๆนะครับก็แค่นี้แหละที่จะฝากไว้นะครับโอเคต่อไปเป็นไฮไลท์นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ